นี่คือ iPhone 12 ส่วนนี้คือ iPhone 13 Mock up เปรียบเทียบระหว่าง iPhone 12 กับ iPhone 13 จะมีอะไรใหม่ๆจริงๆมั่ง ไปดูกัน มีข่าวลือออกมามากมายเกี่ยวกับสเปคของ iPhone 13 เมื่อเปรียบเทียบกับ iPhone 12 โดยข่าวลือเหล่านี้ยังไม่ได้รับการยืนยันจากทาง Apple ดังนั้นข้อมูลการเปรียบเทียบระหว่าง iPhone 13 กับ iPhone 12 เรารวบรวมมาจากข่าวลือและนักวิเคราะห์หลายๆท่าน ที่จะช่วยให้คุณวางแผนในการตัดสินใจซื้อ iPhone 13 ในอนาคตได้ ขนาดเครื่องและกล้องที่แตกต่างกัน โดย iPhone 13 และ iPhone 13 Pro รุ่น Big Berm จะมีกล้องที่หนาขึ้นมากกว่า iPhone 12 โดยคาดว่าจะหนาขึ้น เจ็ดจุดห้าเจ็ด มิลลิเมตร เพิ่มจาก เจ็ดจุดสี่ มิลลิเมตร ในรุ่น iPhone 12 นะนะ ซึ่งขนาดที่เพิ่มออกมาจะป้องกันไม่ให้เลนส์ยื่นออกมามากเท่ากับโทรศัพท์รุ่นก่อนหน้านี้ ราคา iPhone 12 กับ iPhone 13 เนื่องจาก iPhone 12 เป็นรุ่นแรกที่รองรับ ห้าจี นักวิเคราะห์จึงคาดว่าการอัปเกรดทางเทคนิคของ iPhone 13 อาจจะไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงมากสักเท่าไหร่ ซึ่งราคาเปิดตัวของน้อง iPhone 12 เริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ดังนั้น iPhone 13 ก็น่าจะไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่ มีการปรับปรุงอัตรา refresh rate อย่างที่หลายๆคนรู้ว่า iPhone 12 นั้นจะมี refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฟรมต่อวินาที หรือ หกสิบ เฮิรตซ์ แต่โทรศัพท์มือถือฝั่ง Android อย่างเช่น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด หรือ OnePlus แปด Pro เขาก็มี refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซึ่งมีการคาดเดาว่าน่าจะแสดงผลของ iPhone 13 จะมีอัตราการ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และเป็นจอแบบ โอ แอล อี ดี หรือ โอ แอล อี ดี ที่เปิดใช้งานได้ตลอดเวลา จะเห็นได้ว่ามีอัตรา refresh rate ที่สูงขึ้น ทำให้หน้าจอของ iPhone ไหลลื่นยิ่งขึ้นไป ได้รับการปรับปรุงกล้องใหม่ โดยมีหลายๆคนคาดว่ากล้องของ iPhone 13 จะได้รับการอัปเกรดให้เหนือกว่า iPhone 12 และยังมีข่าวลือเพิ่ม ว่ากล้องของ iPhone 13 เนี่ยจะปรับปรุงด้านการซูม และเลนส์กว้างเป็นพิเศษในการถ่ายภาพโหมดกลางคืน และยังมีโหมดถ่ายวิดีโอที่อัปเกรดขึ้นมา สาย vlog สายถ่ายวิดีโอคงจะชื่นชอบ iPhone ตัวใหม่ไม่น้อยเลยทีเดียว Lightning Port เราจะเห็นได้ว่า iPhone 12 ไม่มีช่องเสียบหูฟัง ซึ่งแน่นอนว่า iPhone 13 หรือ iPhone รุ่นไหนๆ ก็จะไม่มีช่องเสียบหูฟังอีกแล้วแหละ แต่ยังคาดว่า iPhone 13 Series ทุกรุ่นก็จะมีพอร์ต Lightning Port เหมือนกัน แต่ก็ยังมีข่าวลือว่า iPhone 13 Pro Max จะไม่มีพอร์ตใดๆ แม่ถ้า iPhone ไม่มีพอร์ตจะให้ชาร์จยังไงล่ะเนี่ย ผ่าน Wireless Charge มันก็ยังช้าอยู่นะนะ แต่ก็รอลุ้นกัน ชิปประมวลผล ชิป Apple เอ สิบสี่ Bionic เปิดตัวครั้งแรกจาก iPad Air จนมาสู่ iPhone 12 โดยเป็นชิปตัวแรกที่ผลิตโดยเทคโนโลยีขนาด ห้า นาโนเมตร และสำหรับ iPhone 13 ตัวใหม่แน่นอนต้องใช้ชิป Apple เอ สิบห้า Bionic จะมีกระบวนการผลิตด้านเทคโนโลยีขนาด ห้า นาโนเมตร แต่ด้วยเวอร์ชันที่มีการพัฒนายิ่งขึ้น จึงทำให้ iPhone 13 กับชิป Apple เอ สิบห้า มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และช่วยประหยัดแบตมากกว่าเดิม โดยตามข่าวหลุดข่าวลือของมินจิงกัวได้ระบุว่า iPhone 13 จะมีทั้งหมด สี่ รุ่น iPhone 13 mini iPhone 13 รุ่นปกติ iPhone 13 Pro และ สิบสาม Pro Max แล้วเพื่อนๆล่ะอยากได้ตัวไหน เอาปากกามาวงสิสำหรับแอดแล้วก็แอดจะวงทุกรุ่น ยี่สิบ วงเลยทีเดียวเชียวแหละ แน่นอนว่ากดติดตามกด subscribe Apple Alert ได้เลย เพื่ออัปเดตข่าวสารวงการ iPhone แล้วคุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวเกี่ยวกับ Apple